ตะลุยงาน AU Festival ที่ ABAC กัน
ใครได้ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่ารอช้ารีบจับมือเพื่อนๆชวนมากันเร็วครับ ABAC เขาจัดงาน AU Festival งานมีแค่ 3 วันเท่านั้น เข้างานฟรีของกินเพียบ นั่งชิวๆดูคอนเสิร์ตจากวงดังๆ ใครหิวก็เดินมาดูแวะซื้อของกินอร่อยๆ แล้วไปนั่งชิวๆหน้างานในลานดูคอนเสิร์ตกัน ผมก็นั่งดูคอนเสิร์ตไปร้องเพลงตามเสียงแหบไปหมดแล้ว น้องฟ้าก็อดซิลล่าก็มาแหละครับนี่เราต้องขอขอบคุณน้องๆนักศึกษา ABAC ด้วยนะครับที่อาสาเป็นไกด์พาผมตะลุยกินเที่ยวงานในวันนี้ เชิญลองชิมชานมไข่มุกของทางร้านก่อนนะครับ โอ้โหหอมเข้มข้นไม่หวานมากผมนี่ชอบเลย
รอก๋วยเตี๋ยวแห้งสักครู่นะคะ
ผมแนะนำพี่เลยล่ะครับว่าร้านนี้อร่อยจริงๆ
เชิญชิมเฟรนช์ฟรายของเราก่อนค่ะ
กลิ่นหอมสัมผัสได้ถึงความกรอบเลยล่ะครับ
แวะชิมไอติมหลอดก่อนค่ะ
สองแท่งเลยครับเย็นสดชื่นเคบับของร้านเรานี่เด็ดเลยนะครับโอ้ไส้กรอกแดงเกี๊ยวร้อนๆก็มี
โอ้ย
ต้องบอกว่าของกินหลากหลายแล้วก็เยอะมากจริงๆครับ
หนูสองคนแนะนำไอติมฮอกไกโดร้านนี้เลย
เป็นไงครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
อร่อยมากเลย
หอมบลูเบอรี่ สดชื่นเลย เดินเหนื่อยๆหายร้อนนะคะ
ไปกันต่อ
และนี่ก็เป็นขนมของน้องๆ DDI นะครับ น้องๆให้ชิมฟรีแถมติดใจต้องซื้อกลับบ้านเลยล่ะครับละลายหายไปเลย
เกี๊ยวของเรานี่นั่งห่อสดๆเลยนะคะ
เห็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ราดเข้าไปก็น้ำลายสอแล้ว
งาม
เกี๊ยวเนื้อเด้งไส้อย่างแน่น
หนูอยากให้ลองตังหูลู่สตรอเบอรี่ร้านนี้ค่ะ กัดเข้าไปนี่กรอบกรุบต้องติดใจกันแน่นอนค่ะ
ไก่ราดชีสร้านนี้เด็ดเลยล่ะครับ กรอบชีสอย่างนัวแวะชิมน้ำมะนาวน้ำผึ้งให้สดชื่นกันก่อนนะครับ น้ำมะนาวนี่จากสวนพวกผมเลย ส่วนน้ำผึ้งนี่ก็ของเพื่อนผมเองครับ
สดชื่นมากยังแบบเกล็ดน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ
สดชื่น อ่ะ นี่ครับโอ้อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย อร่อยนะ
refreshing สุดๆ
โอ้โหสุด
ผมยืนลุ้นอยู่ด้านหลังก็โล่งอกไปทีครับ
ไว้ชิมน้ำแข็งใส่ร้านเราก่อนค่ะ
เป็นไงเป็นไงครับ
เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ
สดชื่นไหมสดชื่นไหมโอ้
เอาอีกแล้ว
สดชื่น สดชื่น เย็นขึ้นสมอง
ส่วนผมขอไม่พูดนะครับ very good เนื้อย่างเสียบไม้ร้านนี้จะร้อนแรงไปไหนครับงาม
เนี่ย
โอ้ขนมไข่เต่าของโปรดผมเลยละครับดูหนึบๆเลยครับเดินเพลินกินของอร่อยทั่วทั้งงานจนพุงแน่นไปหมดแล้ว
ครับ เดิน
ใครได้มาแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆ ขนาดพี่นัทก็ยังมา
ขายอะไรจะซื้ออะไรดีเลย
อีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดหลังจากเดินกินเพลินๆกันเสร็จแล้วน้องก็ชวนไปนั่งดูคอนเสิร์ตต้องบอกว่าเป็น
น้อง
FC เลยล่ะครับวงซีเรียสเบคอนมา ตามมากันเร็วครับ ABAC เขาจัดเต็มจริง